นี่นะคะทุกคนโรงเรียนดีไซน์จะเปิดเทอมวันที่ 17 พฤษภานี้นะทุกคนแล้ว เนื่องจากว่าโควิดเนาะไม่ได้ไปโรงเรียนนานนะรองเท้านักเรียนรองเท้าพละนะทุกคนใส่ไม่ได้แล้วนะทุกคนต้องซื้อใหม่หมดเลยนะ นี่คนเยอะมากเลย ไปดูกัน ทั้งนักเรียนทั้งพละเลยนะไป เอาแบบไหนดีคะ
เอาแล้วเขียนนี่ก่อน
ค่ะเราเข็นไว้นี่ก่อนนี่ไงรองเท้าพละลูก โอ้โหนี่ เข้ามาซื้อกันเต็มเลยนะทุกคนเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วนะเราก็มาแบบกระชั้นชิดมากเลยนะทุกคน อีก2 วันโรงเรียนจะเปิดแล้วนะเพิ่งมาซื้อ เพราะว่าเราไปเที่ยวทะเลเพิ่งกลับมาด้วยนะทุกคน นี่ไงคะรองเท้านักเรียน
ใช้อะไรนะลูก
นี่ไง
35
เอา35เอาแบบไหนดูก่อนมีกี่แบบ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้
นี่ มีแบบนี้เหมือนแบบเดิมที่หนูใช้
ปรับหน้าได้
ใช่ แล้วก็แบบนี้เหมือนเดิมไหมลูกดูสิ เหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบนี้เพชร
ไม่เหมือน อยากได้แบบ
จะได้แบบนี้เพราะว่ามันไม่เด็กดีใช่ไหมเป็นสาวดีใช่ไหม นี่ปรับแบบนี้ ดูสิไซส์35
มันมีแต่4 4แล้วก็ 36
เป็นเหมือนจะเป็นแบบผู้ใหญ่
มี 34อันนี้เรียบไปไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่
มันซ้ำเพื่อนหนู
อ้าวเหรอซ้ำเพื่อนหนู เพื่อนหนูอาจจะซื้อใหม่แล้วก็ได้ปีนี้อันนี้ก็สวยลูก พัชชาเนี่ยสวยดีเท่ดีนะไม่ว่าเก๋ดี
มันมีตุ้งติ้ง
หนูชอบแบบนี้
มันไม่มีไซส์อะดิ
อันนี้มีไซส์หรือเปล่า
เดี๋ยวลองหาก่อนละกัน
ลองใส่อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ลองใส่เหรอลองใส่34ก็ได้อะ นี่ไงเดี๋ยวถามพี่พนักงานเขาก็ได้ค่ะลูก เสื้อสวย <laughs> แต่ว่าหนูไม่ได้ใช้แบบนี้เพราะว่าหนูใช้เป็นแบบฟอร์มของโรงเรียนใช่ไหมคะชุดนักเรียนเราก็เลยไม่ต้องซื้อที่นี่นะซื้อของที่โรงเรียนนะทุกคน
ใส่ได้อยู่ใช่ปะ
นี่เข้ามาซื้อชุดนักเรียนกันเยอะแยะเลย ชุดนักเรียนอะไรยังใส่ได้อยู่เพราะว่าตอนที่เราซื้อเอ้ยมาแล้วดีไซน์นี่พี่เอามาให้แล้วค่ะ อ้าวไม่ใช่นี่คนละแบบ
อันนี้เป็นแบบ
แม
อ๋อ่ใช่แล้วใช่แล้ว
เขากลับได้
<laughs> อ๋อมันหมุนได้โอเคลองเลยค่ะ ดีไซน์ชอบนะโชคดีมากนะน่าจะได้แบบนี้แหละทุกคน
โอ้แต่รองเท้าเธอทำไมเป็นอย่างนี้
เนี่ยเราก็ใส่ถุงเท้ามันจะหลวมไปไหม แล้วก็เผื่อไว้หน่อยหนึ่ง
เท้าไม่มีรอง
เราไปซื้อถุงเท้ามาลองไหม ไหนโอเคลองเดินสิคะพอดีไหมหลวมไปหรือเปล่า พอดีใช่ไหมคะไม่หลวมใช่ไหม <laughs> โอเคเอานี้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะ34
ไปเอา 34 มาลองไหม
แม่เราเอาตรงนี้ยัด
ไปลอง34ไปเดินไป ไปถือไปค่ะ มันรู้สึกหลวมไหมล่ะ ถ้า
นิดหน่อย
แม่ดูเหมือนมันหลวมๆไปอ่ะ
นิด
ใช่ไหม นิดนึงใช่ไหม 3-4น่าจะพอดีกว่านะ ไปดูกัน อ่ะ นี่ได้แล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ ทุกคนสรุปดีไซน์เลือกเป็นรองเท้านักเรียนป๊อปทีน นี่เป็นแบบนี้นะ ด้านนี้เป็นเพชรสีชมพูนะทุกคน แล้วก็หมุนหมุนปุ๊บ มันก็จะเป็นไหนแบบนี้นะ ทีทีป๊อปทีนอ่ะ ต่อไปรองเท้าพละค่ะ ไปดูกันว่าจะเอาแบบไหนนะทุกคน ป๊อปทีนเขามีหลายแบบเลยนะนี่ อันนี้เป็นแบบไหนอ่ะ หัวใจปีกๆ แล้วก็หน้ายิ้มยิ้มแบบนี้นะทุกคน ดีไซน์ไม่ชอบนะ ดีไซน์ชอบแบบเพชรนะไปะได้แล้วค่ะ ต่อไปไปเอารองเท้าพละกัน ไหนนี่เลยคะ
ตอนดินสอ
กล่องดินสอ
เราอยากได้แบบนี้
อ๋อ แบบนี้ สีเหลืองเออสวย อันนี้เป็นที่ใส่ดินสอ ไม่มีเครื่องคิดเลขให้ด้วย ด้านนี้ล่ะ ด้านนี้เป็นแบบนี้นะ
ใส่สี
อ่ะ เอาแบบไหนดีคะ มันมีน้อยนะลูก มันมีให้เลือกน้อยนะที่นี่อ่ะ แบบข้างบนนี่ไงลูก ชอบไหมคะ
มันเป็นเจ้าหญิง
อ๋อ มันเป็นเจ้าหญิงเด็กไป ไม่ชอบแล้วใช่ไหม มีอันนี้ อันนี้สวยไหมอันนี้ธรรมดาเหรอ ดูไหมลูก ชั้นเดียวด้านเดียว เนี่ย อันนู้นก็เจ้าหญิง อันนี้เป็นแบบนี้
โอ้นี่พอได้อยู่
เจ้าหญิงหมดเลย เด็กไป ชอบก็เอาสีแบบนี้เหรอคะ
แต่มันก็สีส้มอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
เหรอ
ทำไมอะหนูจะสีอะไรอะ
ว่าสวยไหมสีชมพู
สีชมพูทุกอย่างเลย สีส้มบ้างก็ได้ นี่เมื่อกี้นะ ไปเลือกรองเท้าพละมาแล้วนะทุกคน ดีไซน์เลือกเป็นของเกอร์ลี่แก๊งนะทุกคน รองเท้าพละอะ เพราะว่า รองเท้าพละแบบที่เป็นเทปแปะๆมันเป็นของเด็กน้อย มันไม่มีไซส์แล้วเนาะดีไซน์เนาะ ดีไซน์ป.3 เท้าใหญ่แล้วนะทุกคนก็ต้องใช้เป็นแบบมัดเชือกแบบนี้แล้วนะ นี่เลือกเป็นของเกอร์ลี่แก๊งมัดเชือกแบบนี้นะทุกคน อ่ะ
ที่อยากได้เพราะอะไรมีเครื่องคิดเลขเหรอ
ตัดสินใจ เอาไม่เอาคะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องเอาลูกเดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่นค่ะ
ถูกใจตรงนี้
<laughs> ถูกใจที่มีเครื่องคิดเลข
เฮ้ยมันก็มี
แต่เครื่องคิดเลขหนูก็มีแล้วนี่ หนูก็ค่อยเอาเครื่องคิดเลขใส่ไปในกล่องดินสอก็ได้ โอ้โห เจออะไรคะดีไซน์
เจอโต๊ะค่ะ
เจอโต๊ะนักเรียนนะคะ ทุกคนนี่แบบนี้นะ โอ้โห ดีไซน์อยากได้นะทุกคน แล้วก็มีเก้าอี้แบบนี้ด้วยนะนี่ โอ้โห เขาลดราคาพอดีเลยเหรอ จาก 12,900 ลดเหลือ 6,990 อันนี้ก็ลดนะ โอ้โห แต่ว่าดีไซน์อยากได้สีอะไรคะ
สีชมพู
อยากได้สีชมพูไปเดี๋ยวเราถามพนักงานก่อนว่ามีสีชมพูหรือเปล่านะคะ ทุกคน แต่เก้าอี้นี่หนูต้องรักษาความสะอาดเลยนะ <laughs> เพราะว่าดูเหมือนจะเปื้อนง่ายเลยนะ
อันนี้สีฟ้าเปื้อนเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวเราหาผ้าอะไรมาคลุมอีกทีนึง
พ่อเอาอันนี้ออก
อันนี้แม่เอาค่ะ ถ้าหนูไม่ใช้ก็แม่ใช้ไม่เป็นไร
อ่ะ
หนูใช้หนูก็ใช้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะทุกคนว่า มีสีชมพูหรือเปล่านะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าดีไซน์จะได้โต๊ะเขียนหนังสือใหม่หรือเปล่านะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลยนะ สวยมากเลยนะไปถามเลยค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะเราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ นี่รองเท้านักเรียนรองเท้าพละนะ แล้วก็มีของใช้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อะไรคะดีไซน์เมื่อกี้
ซื้อขนม
อ้าวลืมโต๊ะลืมโต๊ะ
โต๊ะเก้าอี้ซื้อโต๊ะนักเรียนไง
แล้วก็เมื่อกี้นะแม่ไปซื้อโต๊ะนักเรียนกับเก้าอี้ให้ดีไซน์แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้เขายังไม่ได้ไปส่งให้เพราะว่าพนักงานที่เป็นแผนกประกอบของเขาหยุดงานนะทุกคนเขาจะไปส่งให้วันอื่น แต่ว่าวันไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะเดี๋ยวแม่มารีวิวให้ดูชัดๆกันอีกทีนึงนะทุกคนเป็นโต๊ะที่ดีไซน์อยากได้มากเลยนะไป เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ วันนี้นะแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาซื้อรองเท้าเตรียมตัวสำหรับเปิดเทอมนะคะ ทุกคนใครเปิดเทอมวันที่ 17 นี้บ้างนะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ทุกคนไปคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ